ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ Over Top Up ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ไอ ดี โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า ห้า ปี มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมกับ Over Top Up ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา Over Top Up สวัสดีครับ ผมโจโจธันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำสำหรับเกม Zenless Zone Zero นั้น ไอ ดี ของผมก็ได้ Jane Doe มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแหมเจเนี่ย สุดยอด และดูจากคลิปเปิดกาชาของผมนะครับ พวกคุณก็จะเห็นว่า ไอ ดี ของผมเนี่ย มันไม่ได้มีตัวละครอะไรที่แบบว่า ใช้เล่นกับเจ๊แกได้เลย คุณยายชิงยี่ก็ไม่มี เกรดก็ไม่มี ไปเปอร์ก็ไม่ได้ปั้น แถมได้เซตมาอีกตัวหนึ่งเนี่ย ผมต้องปั้นใหม่ สาม ตัวเลยนะ ถ้าผมจะต้องปั้นตัวใหม่ สาม ตัวแล้วก็ โอ้ยไม่อยากจะคิดเลยครับ เปลืองแน่อีกนานเลย แถมถ้าตัวละครใหม่มาเนี่ย เดี๋ยวจะไม่มีทรัพยากรไว้เล่นตัวใหม่นะครับ ผมก็เลยมาคิดๆว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดีวะ คนอื่นเขาไม่จัดกันแบบนี้ แต่กูก็ต้องใช้แล้วล่ะ คือผมก็ลองใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ ปั้นเจ๊เจนโดกันจนถึงเลเวล หกสิบ ส่วน W Engine ก็ craft เอาในร้านนะครับ ไม่มีงบไว้เปิดประจำตัวนะครับ ใช้ตามมีตามเกิด แต่อย่างน้อย disc หกช่องเนี่ยมันก็ออฟตรงอยู่อะพอไปวัดไปวา แต่ปัญหาก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ จะเล่นกับทีมอะไรดี ผมก็ได้ลองเปลี่ยนทีมไปมาแบบมั่วๆนะครับ ลองเล่นดูกับทีมนั่นทีมนี้ ลองเอาไปเล่นกับประธานโคเลด้าก็แย่งกันนะครับ ตัว Anomaly กับตัว stun เอาไปเล่นกับตัว damage อย่างน้องหลามก็แย่ง field กันเหมือนเดิม ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้เจ๊อยู่บนสนาม แต่ตัว damage ต้องไม่แย่งซีนคำตอบมันก็มีอยู่คำตอบเดียวแหละครับ ถ้าตัว damage ไม่แย่งซีนก็คือตัว damage ที่ยิงตอนล้มอะครับ มันก็เลยกลายเป็นสู้หยวนครับ เพราะว่าสู้หยวนเนี่ยเป็นตัวที่ยิงตอนล้มแรงนะครับ ตอนที่ศัตรูยังไม่ stun เนี่ยไม่ค่อยได้ออกมาเท่าไหร่ ส่วนอีกตัวหนึ่งผมก็เลยเอานิโคมาละกัน อย่างน้อยก็อีเทอร์เหมือนกัน ผมก็เลยคิดในแง่ว่าเออถ้าสมมติมันมีอีเทอร์สองตัวเนาะแบ่งกันแปะธาตุเนี่ยอย่างน้อยถ้าได้สองธาตุมันจะได้ติด disorder ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะ work หรอกครับ แต่พอได้ลองดูจริงๆแล้วมันแบบว่าเฮ้ย มันไม่แย่เลยนะ มันโคตรเจ๋งเลยอะ่ะ คือโอเคต้องยอมรับก่อน มันไม่ meta แต่ถ้าจะเอา meta เนี่ยผมต้องปั้นไปเปอร์ปั้นเซตเนี่ย เออไม่เป็นไร ไม่ meta ละ ไม่รู้จะเอาทรัพยากรที่ไหนมา meta ขอผ่านแล้วกัน ขอเล่นตามมีตามเกิดนะครับผม ถ้าคุณอยากได้ meta ผมแนะนำพี่ฮูกนะครับ แกแบบทุ่มเทจริงว่ะ แกไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายวันแล้ว และแกทำคลิปออกมานะครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับ สาวกลิงสมองกล้ามที่ไม่อยากจะคิดอะไรทั้งนั้น อยากเล่นง่าย ๆ มาเลยครับ มาเบื้องต้นเรามาดูการจัดทีมกันก่อนนะครับ ทีมนี้ผมขอตั้งชื่อว่าทีมเจนโดพอกระเทินแต่เหินฟ้านะครับแหมพอกระเทินคือแบบจัดตามมีตามเกิดไปก่อนอะแต่ว่าเหินฟ้าคือเฮ้ยมันดีกว่าที่คิด ตัวแรกตัวที่หนึ่งนะครับให้เอาเจ๊เจนโดวางไว้ในตำแหน่งที่หนึ่งเลย เราจะเล่นเจ๊เจนโดเป็น main field นะครับอยู่บนสนามเป็นหลักเลย ถ้าศัตรูไม่ติด stun ไม่เอาตัวอื่นลงมาเลยครับตัวที่สองนะครับผมตั้งเป็นสู้หยวนเพราะว่าเวลาที่ต้อง parry สู้หยวนนะครับจะลงมาโจมตีสวนกลับแล้วก็ได้กระสุนไปสามนัด เรียกว่าเอาไว้ฟาร์มกระสุนนะครับถ้าเกิดศัตรูติด stun เมื่อไหร่แล้วก็เจแกออกมายิงไส้แตกแน่นอน ส่วนตัวที่สามนะครับผมเอาไว้เป็นนิโค นิโคนี่ไม่มีอะไรเลยครับ เอาไว้ลดเกราะแล้วก็ใช้สกิล อี เอ็กซ์ เพราะว่าสกิล อี เอ็กซ์ ของนิโคนะครับมันจะสร้าง support จู่โจมให้กับตัวถัดไปได้ เพื่อที่ว่าจะได้ส่งกลับมาหาเจ๊เจนโดอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนแบงบูนั้นผมใช้เป็นแบงบูอีเทอร์ครับ เนื่องจากว่าผมอยากจะเพิ่มค่า Anomaly ธาตุอีเทอร์ให้ได้มากขึ้น เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเจ๊เจนโดของผมจะสามารถแปะธาตุกายภาพได้เร็ว แต่ซูหยวนกับนิโคนั้นอาจจะช้าไปหน่อยครับเพราะว่าไม่ใช่ตัว Anomaly การใช้แบงบูอีเทอร์นะครับมันจะช่วยในการแปะธาตุอีเทอร์อีกนิดนึงนะเวลา combo ครบเซตแล้วเนี่ยศัตรูจะได้มีโอกาสติด Disorder สูงขึ้นนะครับ ส่วนหน้าที่ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เจเจนโดเป็น main field แล้วก็ให้สู้หยวนเป็น ดี พี เอส ตอนล้ม ส่วนนิโคเนี่ยมาใช้สกิลลดเกราะ ถ้าเข้าใจหน้าที่แล้วเราไปดูการเล่นกันเลยดีกว่าครับ เปิดเกมมานะครับเราจะได้เล่นเจเจนโดเป็นตัวแรก ไม่ต้องสนใจอะไรครับ เดินเข้าไปหาศัตรูแล้วก็โจมตี โดยวิธีการโจมตีของผมนะครับจะใช้วิธีคลิกขวา dash หนึ่งทีแล้วก็โจมตี ซึ่ง moveset ของการ dash โจมตีนะครับมันจะทำให้ cancel animation ได้ง่าย แล้วก็แปะธาตุ anomaly ได้ง่ายขึ้นด้วย โดยมีวัตถุประสงค์นะครับโดยการเก็บเกจ passion ให้เต็ม ถ้าใครยังไม่รู้ก็เกจ passion ก็คือเกจพิเศษของเจ๊แกที่อยู่บนซ้ายล่างรูปแกครับแต่การเก็บเกจ passion ให้เต็มนี้ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับแนะนำว่าเอาตามที่ถนัดดีกว่า ใครจะ dash โจมตีก็ได้ หรือจะตีรัวๆจนกว่าเกจจะเต็มก็ได้ แล้วพอเกจ passion ของคุณเต็มแล้วนะครับเจเจนโดของเราเนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีอย่างมากเลยนะครับซึ่งทุกการโจมตีเนี่ยมันจะใช้เกจ passion ลดลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณโจมตีธรรมดาเนี่ยไม่คุ้มแล้วครับต้อง dash โจมตีอย่างเดียว อัดมันต่อไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดอะไรเลยครับถ้าเกิดว่าเป็นยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะครับเขาจะบอกให้คุณคำนวณนู่นคำนวณนี่ ซึ่งมันดีกว่านะ ผมบอกเลยถ้าคุณจะเล่น meta คุณควรคิด แต่สำหรับผมผมไม่สนครับจังหวะนี้ใส่ทุกอย่างที่มีเลยครับถ้ามีสกิล อี เอ็กซ์ ก็กด อี เอ็กซ์ ถ้าเกิดว่าคุณมีจุด passion ก็หมุนใส่มัน เก็บไว้อย่างเดียวถ้าไม่ตายอย่าเพิ่งใช้โฮไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าแต้ม Anomaly ถึงปริมาณที่กำหนดนะครับมันก็จะติดสถานะ Assault ซึ่งสถานะนี้จะเพิ่มเกจ stun ให้กับศัตรูด้วยทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆครับถ้าเกิดว่าเจเจนโดเนี่ยเกจ passion หมดก็วน loop ตรงนี้อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับเพราะว่าเจเจนโดไม่ใช่ตัว stun แต่คุณไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่า damage ที่ได้เนี่ยมาจาก Assault ต่อให้มันไม่ได้ติด stun มันก็เสียเลือดครับและถ้าเกิดว่าเราเจอศัตรูที่สามารถ parry ได้ ผมแนะนำให้เอาสู้หยวนเนี่ยลงมาเก็บ stack กระสุนทีละสามนัดก่อนครับพอสู้หยวนลงมายิงแล้วนะครับศัตรูมันจะติด slow อยู่ครับและถ้านิโคของเรามีสกิล อี เอ็กซ์ อยู่ให้เปลี่ยนเอานิโคลงมายิงสกิล อี เอ็กซ์ ใส่ศัตรูครับนอกจากจะลดเกราะของศัตรูแล้วเนี่ยมันยังส่งให้เจเจนโดเนี่ยลงมาสู่สนามได้แบบดีๆอีกด้วย แต่ถ้านิโคไม่มีสกิล อี เอ็กซ์ ก็ไม่เป็นไรครับ เปลี่ยนเอาเจเจนโดลงมาดื้อๆเลยก็ได้ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากจะให้สู้หยวนของคุณนั้นมีกระสุนอยู่เต็ม max ก่อนที่ศัตรูจะติด stun และถ้าเกิดว่าศัตรูมันติด stun เมื่อไหร่เราก็มาเริ่ม combo กันดีกว่าครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะติด stun จากการที่เจเจนโดนั้นโจมตี ให้คุณเปิดด้วยนิโคก่อนเลยครับลดเกราะของศัตรูก่อน จากนั้นก็ตามด้วยสู้หยวนนะครับลงมาโจมตีศัตรูที่ถูกลดเกราะเอาไว้ ถัดมาก็ตามด้วยแบงบูที่เป็นธาตุอีเทอร์ เพิ่มค่ากัดกร่อนของศัตรูเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วก็ปิด combo ด้วยเจเจนโดนะครับจะลงมาแปะธาตุกายภาพ คุณไม่ต้องคิดมากนะครับแปะแต้มไว้เท่าไหร่ก็ช่างมัน จังหวะศัตรูล้มเนี่ยเอาสู้หยวนลงมายิงก่อนครับ ยัดใส่หน้ามัน S S S มี ulti ก็ ulti นะครับ มี อี เอ็กซ์ ก็ อี เอ็กซ์ reload กระสุนแล้วก็ยิงใส่มัน